สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักหมวกค่ะ หมวกใบนี้นะคะ เป็นหมวกแก๊ปนะคะ ถักจากลาย X ทั้งใบนะคะ หมวกเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงกลางหมวกนะคะ ขนาดของพี่เมย์นะคะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนที่เราจะถักวนวงกลมนะคะ ได้6 นิ้วครึ่ง ถ้าใครต้องการใบใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มตรงแถวที่7นะคะ ถ้าต้องการถักเป็นหมวกเด็กนะคะ ก็ลดลงตามส่วนเนาะของพี่ตรงนี้พี่เริ่ม12ถ้าเป็นหมวกเด็กเด็กโตนะคะ ก็เริ่มตรงนี้11นะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็เริ่มตรงนี้10นะคะ แล้วก็ความสูงของหมวกตัวนี้นะคะ7 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนจะทำแก๊ปพี่เก็บด้วยลูกโซ่ ลายริมนะคะ เป็นลาย X ย้อนหลัง แล้วก็ถักปีกแก๊ปเนี่ยถักตามได้ทีละแถวเลยนะคะ คลิปเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ถ้าดูไม่ทันก็ กดหยุดนะคะ กดหยุดกดย้อนดูได้นะคะ ดูอุปกรณ์แล้ว แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรม4 พายนะคะ ยี่ห้ออีเกิลนะคะ รหัสที่ใช้091 เวลาถักจะถัก2เส้นคู่นะคะ ตัวปริมาณที่ใช้ประมาณ150 กรัมนะคะ หัวเข็มนะคะ หัวเข็มที่ใช้เป็นหัวเข็มขนาดใหญ่นะคะ หัวเข็มขนาดนี้มันจะใหญ่กว่าเข็มทอง2หัวนะคะ ขนาดหัวตรงนี้นะคะ จะเป็นขนาด5มิลค่ะ 5.0 mm เวลาซื้อเราก็บอกแม่ค้านะคะ ว่าเราต้องการได้เข็มหัวใหญ่ขนาด5มิลค่ะ พี่ต้องการให้งานออกมานุ่มๆนะคะ ถ้าใครจะใช้เข็มทอง2หัวใช้ได้นะคะ แต่ว่างานจะแน่นแล้วก็ใส่ไม่สบายค่ะ เข็มสอดนะคะ เข็มเย็บไหมพรมตัวนี้เอาไว้เก็บงานค่ะ แล้วก็กรรไกร อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มถักโดยการใช้ไหมพรม4พาย2เส้นนะคะ หัวเข็มที่ใช้นะคะ พี่ย้ำนะคะว่าหัวเข็มเป็นหัวเข็มหัวใหญ่นะคะ หัวขนาด5มิล หัวมันจะใหญ่กว่า8/0นะคะ 8/0มันแค่4มิลนะคะ แนะนำให้หาซื้อใช้นะคะ ใช้ดีค่ะ ถักไหมพรม2เส้นได้สบายมือแล้วก็ลายก็สวยนะคะ เราจะเริ่มโดยการคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ คล้องไหมเป็นวงกลม เราจะถัก X นะคะ X คือการถักคอทอนะคะ ลงไปในช่องนี้ทั้งหมด12หลัก แล้วเวลาเราถักเราจะถักแบบก้นหอยนะคะ วนเลยนะคะ ไม่มีการจบแถวค่ะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือ marker นะคะ ถ้าไม่มี marker ก็ใช้ไหมต่างสีได้นะคะ เริ่มนะคะ เราจะเริ่มโดยการถัก โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งยังไม่นับหลักนะคะ แล้วเราจะถัก x ทั้งหมด12ครั้งค่ะ นี่นะคะ ถัก x แบบนี้นะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มค่ะ1แล้วนะคะ2ขึ้นมา2แล้วรวบค่ะ3 4 5นับไปเรื่อยๆถึง12นะคะ ถ้าถักมาแล้วตรงนี้มันแคบเราก็ยืดขยายได้9 10 11หลักที่12นะคะเอาหัวเข็มแทงลงไปแล้วดึงค่ะ พอดึงเสร็จแล้วงัดขึ้นมา รวบ เราจะใส่ marker ตรงโซ่ที่เราเริ่มต้นให้รู้ว่าตรงนี้เป็นหลักที่1ถ้าไม่มี marker ตรงนี้ใช้ไหมต่างสีมัดได้นะคะ เพราะว่าเราจะถักวนไม่มีการจบแถวค่ะถักเป็นก้นหอยนะคะ ตรงนี้เราปิดงานค่ะรูดให้ชิด หมวกที่เป็นก้นหอยจะสวยไม่สวยอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะคะจะต้องดึงให้ชิด แล้วก็เก็บไหมให้แน่น ไม่งั้นตอนที่เราถักไปมันจะออกมาเป็นรูโหว่มันจะไม่สวย เก็บไหมตรงนี้เพื่อไม่ให้ไหมมาเกะกะมือเราค่ะ เก็บซ่อนไหมดึงให้แน่นนะคะ วิธีเก็บงานตรงที่เริ่มต้นไม่ต้องกลัวงานเบี้ยวนะคะดึงได้แน่นๆเลย เนี่ยค่ะแล้วงานเราจะเนี้ยบ นี่นะคะดึงให้แน่นเลยแล้วก็ตัดให้ชิดค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของงานแถวที่1นับแล้วได้12หลักนะคะต่อไปเราจะถัก V นะคะแถวที่2ถักวนก้นหอยนะคะไม่จบแถวนะคะ เราจะถัก V V คือการถัก X 2ครั้งลงไปในช่องนะคะ เราจะถัก V นี่นะคะ ตรงนี้เลย ถัก X 2ครั้งค่ะ X ครั้งที่1 X ครั้งที่2ลงไปในช่องแถวแรกจะถักยากนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราลูดนะคะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ ติดตรง x ตัวที่1ไว้ ให้รู้ว่าตรงนี้เริ่มต้น เราจะถัก V วนรอบนะคะ V คือ x 2ครั้งนะคะ ถัก x 2ครั้งวนรอบงานลงไปในช่อง นี่นะคะลงไปในช่องโซ่ตรงนี้ค่ะ2ครั้งไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะการถัก x ถักวนรอบ12คูณ2เราจะได้24 แพทเทิร์นคือการถัก V นะคะแถว2การถัก x งานจะเสร็จไวค่ะเพราะว่ามันถักหมุนอย่างเดียว ถักตุ๊กตาก็ใช้ตัว x กับตัว V นะคะเวลาเราถัก วนไปทุกช่องนะคะจนมาถึงตรงจุด marker แถวแรกจะแน่นนิดนึงเพราะเมื่อกี้เรารูด แถวที่สองจะถักสบายแล้วค่ะ เวลาเราแทงเอาเป็นไปตามแรงเข็มนี่นะคะ เข็มที่แทงเนี่ยค่ะ เพราะว่าหัวเข็มตัวนี้เขาทำมาเพื่อให้โซ่มันเท่ากัน งานแถวที่สองค่ะ เราจะได้24หลัก นี้นะคะ แถวที่สามนะคะ pattern จะเป็น 1x กับ 1v นะคะ เริ่มตรงจุด marker ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วย x นะคะ 1x กับ 1v v คือการถัก x สองครั้งลงไปในช่องค่ะ 1x 1v ท่องดีๆนะคะ 1x ค่ะ 1v 1x แล้วตรงนี้เป็น v v คือถัก x สองครั้งลงไปนะคะ 1x อันนี้เป็น v แถวที่สามจะถักสบายแล้วค่ะ ไม่ต้องดึงนะคะ ถักเหมือนที่พี่ถักเนี่ยค่ะ แทงลงไปแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วรวบ pattern แถวที่สาม 1x กับ 1v วนรอบนะคะ งานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นก้นหอย แถวที่สามนะคะ หลังจากที่เราถักงานมา x v x v สลับกันมาจนจบงานตรงนี้นะคะ ตรง marker งานจะมาจบตรงหลักสุดท้ายด้วย v นะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่สี่ pattern จะเป็น 2x กับ 1v ให้ดูชุดนี้ค่ะ นี่นะคะ 1x กับ 1v นี่นะคะ เดี๋ยว v มันจะลงตรง v ตรงนี้พอดี วิธีถักนะคะ 2x นะคะ 1 2 2x แล้ว v มันจะลงตรง v พอดีค่ะ ถ้าเรานับถูกแต่แรกนะ pattern แถวนี้นะคะ 2x กับ 1v x ที่1 x ที่2เนี่ยค่ะ v มันจะลงตรง v พอดี v ก็ถัก x ลงไป2ครั้ง pattern แถวที่4 2x 1v วนรอบเราจะได้48หลักค่ะ ถักวนไปนะคะ 1 2 2x ตรงนี้ v ค่ะ งานจะเริ่มงองอแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าเราจะไม่เพิ่ม เราจะถัก x วนรอบนะคะ เลื่อน marker ขึ้นมาตรงนี้ให้รู้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ถัก x วนรอบค่ะ เราจะได้48หลัก ถัก X วนรอบไปนะคะ งานจะมาชนตรงนี้พอดีค่ะ ปิดงานแถวที่5นะคะ งานเราจะออกมางอๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะคลายออก แถวต่อไปแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายที่เราเพิ่มหลักนะคะ แถวนี้เราจะถักโดยการที่ทำหลักที่1ก็คือ x ถัก 3x 1v ค่ะ 1 2 3 3x แล้วก็ 1v นะคะ วนรอบนะคะ v จะมาจบตรงนี้พอดีค่ะ 3x 1v นับหลักแล้วเราจะได้ทั้งหมด60หลักนะคะ 2 3 ถัก 3x 1v ค่ะ แล้วก็งานจะมาปิดตรงนี้นะคะ หน้าตาของชิ้นงานตอนที่เราถักถึงแถวที่6นะคะ แถวที่6ถ้านับรอบวงนะคะ เราจะได้ทั้งหมด60หลัก เราจะไม่เพิ่มหลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก x วนรอบนะคะ จนตัวหมวกเนี่ยมันคลี่ออกนะคะ ไม่งองอแบบนี้ แล้วเราจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางว่าได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ ตอนนี้เราถัก x วนไปค่ะ หลังจากที่เราถัก x วนวงกลมมานะคะ ตั้งแต่แถวที่7นะคะ ถักวนเป็นก้นหอยมาเรื่อยๆ จนมาถึงประมาณแถวที่9นี่นะคะ หมวกจะเริ่มงอลงเป็นทรงกระบอก ถ้าเราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ต้นแบบของพี่ได้6นิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าใครต้องการถักเป็นหมวกเด็ก ก็ให้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตรงที่จุดเริ่มต้น ถ้าเป็นหมวกเด็กโตนะคะ ตรงนี้ขึ้น10หลัก ถ้าเป็นหมวกเด็กเล็กนะคะ ขึ้นสัก8หลักนะคะ แล้วก็คุณก็ถัก วนออกมา แล้วมาวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้าเป็นเด็กโตนะคะ เด็กโตประมาณ6นิ้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เด็กเล็กประมาณ5นิ้วถึง5นิ้วครึ่ง แล้วแต่ขนาดหัวของเด็กนะคะ แล้วก็ถักวนวงกลมไป ถักวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความสูงตามต้องการ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บริมแล้วก็ถักหมวกแก๊ปนะคะ หลังจากที่เราถักวนวงกลมนะคะ ตั้งแต่แถวที่7นะคะ ยาวลงมาจนถึงแถวตรงนี้นะคะ เป็นแถวที่24 ถ้าวัดความยาวนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงตรงนี้ของพี่ได้7นิ้วครึ่งนะคะ เราจะเก็บริมก่อนทำแก๊ปนะคะ ตรงที่ marker นี่เป็น marker ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ พี่หมุนมา เก็บริมแถวแรกนะคะ เราจะเก็บด้วยโซ่ก่อน นี่นะคะ เก็บเหมือนเลื่อนห่วงค่ะ เก็บโซ่ก่อน1รอบนะคะ แทงหัวเข็มลงไป ดึงผ่านค่ะ นี่นะคะ งานจะขึ้นเป็นสันโนนแบบนี้นะคะ เก็บวนหนึ่งรอบนะคะ งานจะขึ้นเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะ เราจะถักปิดขอบงานนะคะด้วยลูกโซ่วนมาจนถึงตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ปิดลูกโซ่แบบนี้นะคะที่แทงแล้วก็ดึงผ่านอย่างเงี้ยค่ะ จนมันมาชนถึงจุดเริ่มต้น ทีนี้เราจะแบ่งงานค่ะ เราจะเริ่มทำแก๊ปนะคะวิธีทำแก๊ปนะคะแบ่งงานครึ่ง นี่นะคะ พอแบ่งครึ่งอย่างนี้เสร็จแล้วนับย้อนจากตรงที่ครึ่งนะคะมาหนึ่งจุดใส่มาร์คเขียว ทางนี้ นะคะ ครึ่งมันอยู่ตรงนี้นับมาหนึ่งโซ่ใส่สีเขียวนะคะเพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวแก๊ปเราจะเริ่มตรงเขียวสองข้าง นะคะหลังจากนั้นนะคะวิธีหาจุดสีแดง พับสีเขียวเข้าหาสีเขียวใส่ marker สีแดงค่ะ ตรงนี้จะเป็นกลางของแก๊ปนะคะ วิธีหาสีฟ้า สีแดงนะคะทบกับสีเขียว ตรงนี้จะได้สีฟ้าเหมือนกันทางนี้ค่ะย้อนมา สีแดงนะคะกับสีเขียวพับทบค่ะ ไม่ต้องนับนะคะใช้วิธีพับทบแล้วใส่ marker นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มถักแก๊ปแถวที่หนึ่ง จุดที่จะมีการเพิ่มของแก๊ปแถวที่หนึ่ง นะคะแถวที่หนึ่งจะเพิ่มแก๊ปอยู่ทั้งหมด3จุด 1 2 3ที่มือพี่ชี้เนี่ยจะถัก ตัว V นะคะ ตรงที่ไม่ได้ชี้ถักเหมือนเดิม ตรงนี้พองานมันชนกันแล้วนะคะ เราเริ่ม โดยการถักโซ่หนึ่ง เราเริ่มถัก X ด้านหลังค่ะ X ด้านหลังตัวลูกโซ่นี่นะคะ นะคะ 2ไปถึงตรงจุดสีฟ้านี้นะคะแล้วเราจะเพิ่ม นี่ค่ะ ถัก X มาถึงตรงจุด marker สีฟ้าตรงนี้เราถัก V V คือถัก X สองครั้งนะคะ ถักลงไปที่ช่องนี้ หลังจากนั้นถัก X ต่อ มันจะแทงลงไปตรงช่องด้านหลังนี้นะคะ สำหรับแถวที่หนึ่ง ถักไปจนถึงสีแดงนะคะ เนี่ยพอถึง marker ตรงสีแดงตรงนี้ เราถัก V V คือ X สองครั้งค่ะ หลังจากนั้นถัก X ต่อ ถักไปถึงจุด marker สีฟ้านะคะ พอถึงตรง marker สีฟ้าตรงนี้นะคะ เราถัก V V คือการถัก X สองครั้ง ต่อไปนะคะ ตรงนี้ตรงสีเขียวจะเป็นจุดที่เรารวบโดยการถัก A นะคะ A คือการถัก X สองห่วงแล้วรวบค่ะ เพื่อจะปิดงาน ขอบของแก๊ปขอบที่หนึ่ง นี่นะคะ มันจะถักมาจนถึงตรงนี้ สองห่วงนี้นะคะ ห่วงนี้กับห่วงนี้ วิธีรวบนะคะ วิธีถัก A ขึ้นมามีสองแทงลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นมามันจะมีสามแบบนี้นะคะ A คือรวบแบบนี้ค่ะ รวบ พอรวบเสร็จ โซ่ แล้วพลิกกลับค่ะ ด้านในเราจะถัก X อย่างเดียวนะคะแต่ก่อนที่จะถัก X ช่องแรกเราไม่ลงนะคะ เราจะลงช่องสองกับช่องสามถัก A อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ A ถักแบบนี้นะ แล้วรวบ หลังจากนั้นถัก X ปกติค่ะ ถัก X วนมาจนถึงสีเขียวฝั่งนี้นะคะ เราถัก X นะคะ วนมาจนถึงจุดด้านริมทางนี้ รวบ A ค่ะ A รวบแบบนี้นะคะสองลงไปอีกครั้งหนึ่ง สองรวบ โซ่ แล้วพลิกกลับ พอพลิกกลับนะคะ แถวที่สองกับแถวที่สามเราถัก A ทุกแถวค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านถูก เวลาเราจะเพิ่มหลักเราจะเพิ่มเฉพาะด้านถูกนะคะ ด้านผิดที่เป็นด้านในเรารวบ A เสร็จแล้วเราถัก X อย่างเดียวนะคะแถวนี้นะคะ แถวที่สามเราจะถัก 4x V นะคะ เริ่มตรงนี้ 1 2 3 4x นะคะ แล้วเราก็ถัก V นี่นะคะ พอหลังจาก 4xV เสร็จแล้ว เราถักมาจนถึงจุด marker สีแดงแล้วเราเพิ่มอีกรอบหนึ่งค่ะ ตรงจุด marker สีแดงตรงนี้นะคะ ตรงแนวนี้ เพิ่มอีกครั้งหนึ่งโดยการถัก V แล้วเราถักไปข้างซ้าย เดี๋ยวเราต้องนับย้อนนะคะ เมื่อกี้ทางด้านขวา 4xV เดี๋ยวด้านซ้ายต้องนับย้อนนะคะ วิธีนับย้อน หลักนี้มันรวบไปแล้วนะคะ เวลาเราดู เดี๋ยวเราจะใช้หลักนี้นะคะ หลักหนึ่ง หลักสองเนี่ยที่รวบ A เรานับมา4ค่ะ 1 2 3 4นะคะ แล้วตรงนี้ถัก V เพื่อให้สองข้างมันเหมือนกับทางฝั่งนี้ เมื่อกี้เป็น 4xV นะคะ ทางนี้นับย้อนก็ต้องเป็น 4xV เหมือนกัน โดยที่ต้องนับ6นะคะ เพราะว่า2อันนี้เดี๋ยวต้องเอารวบ หลังจากถัก V เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถักไป4 1 2 3นะคะ 4 พอครบ4เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้รวบ A ค่ะ รวบ A โซ่1พลิกกลับ พอพลิกกลับรวบ A อีกนะคะ ตรง2กับ3พอรวบเสร็จแล้วเราถัก x วนค่ะ ถัก x อย่างเดียวนะคะ ด้านใน ถัก x วนมาแล้วก็มารวบสองห่วงด้านนี้ค่ะ ปิดงานแถวที่4นะคะ เราจะรวบ2หลักตรงริมนะคะ รวบเป็น A นะคะ รวบ A เสร็จแล้วเราโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งแล้วเราพลิกกลับค่ะ พลิกกลับว่าเรารวบตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แถวที่5เราจะถักตรงนี้นะคะ 2xV ค่ะ 2x นะคะ แล้วก็เพิ่ม v ค่ะ 2xV เป็นหลักที่1หลังจากนั้นนะคะ เราดูตรงนี้นะ เราดูตรงระหว่างแดงกับฟ้าตรงนี้นะคะ แดงกับฟ้าทบ เราจะเพิ่ม v ตรงนี้ค่ะ ตรงระหว่างจุดแดงกับจุดฟ้าตรงนี้ นี่นะคะ ถักมาอีก2ถักมาอีก2หลัก เพิ่มตรงนี้นะคะ ตรงแดงไม่เพิ่มนะคะ ตรงแดงผ่าน ทีนี้เราจะต้องหาจุดระหว่างสีฟ้ากับสีแดง เราก็จับฟ้ากับแดงทบ ชนกันแบบนี้นะคะ พอชนเสร็จตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถักไปอีก1 2 3ใช้วิธีพับทบเอานะคะ 1 2 3 เพิ่มตรงนี้นะคะ มันจะอยู่กลางระหว่าง ห่วงแดงกับห่วงฟ้าตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะด้านซ้ายมือ เมื่อกี้ด้านขวามือตอนที่เราเริ่มนะคะ เราเริ่ม 2xv ตอนนี้เราต้องนับย้อน 2 หลักสุดท้ายเราจะใช้รวบ A นะคะ เราถักไปอีก 2x 1 2เนี่ยค่ะ ช่องนี้ 2xv เหมือนกันซ้ายขวานะคะ หลังจากนั้นเราก็ถัก x ไป พอถึงตรงริม2ห่วงสุดท้าย รวบ A นะคะ รวบ A โซ่หมุนกลับค่ะ รวบ A อีกรอบหนึ่ง แล้วถัก x วนกลับค่ะ ถัก x วนกลับมาทางนี้นะคะ ปิดงานแถวที่6ด้านในนะคะ เราจะรวบ A ตรงนี้ พอรวบ A เสร็จแล้วโซ่1นะคะ เราพลิกกลับเป็นด้านถูก ต่อไป เป็นแถวที่7นะคะ เรารวบ A ก่อน 1 2 พอรวบ A เสร็จแล้วเราถัก 2xv ค่ะ 2x ตรงนี้ 1v พอถัก 2xv เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มตรงจุดสีแดง แล้วก็ตรงที่ ตรงระหว่างแดงกับฟ้านี่นะคะ ตรงกลางระหว่างแดงกับฟ้า จุดระหว่างแดงกับฟ้าเป็นตรงนี้นะคะ เราพับทบดู เราก็ถักไปอีก1แล้วเราก็ถัก V ต่อไปนะคะ ตรงตำแหน่งที่เป็นสีแดง marker สีแดงตรงนี้นะ ถัก V เพิ่มตรง marker แดงค่ะ พอถัก V เพิ่ม marker แดงเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักระหว่างแดงกับฟ้า นี่นะคะ แดงกับฟ้าตรงนี้ค่ะ ไปอีก2ครั้ง ตรงนี้เราถัก V เมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มตรงนี้เราเริ่ม 2x V นะคะ ทีนี้เราก็มาดูฝั่งนี้ 2ห่วงนี้เราจะใช้รวบนะคะ เราจะใช้รวบ A เพราะฉะนั้นเราต้องถัก x มา 1 2 V จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ถักไป 2x แล้วเราก็รวบ A ค่ะ พอรวบ A เสร็จโซ่หนึ่ง ด้านในนะคะ รวบ A อีกครั้งหนึ่ง รวบ A เพื่อให้ตรงนี้ มันเป็นเชฟมาอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นข้างในนะคะ ถัก X วนรอบ มาปิดงานทางริมนี้ค่ะ สองห่วง เราจะปิดงานนะคะ โดยการที่รวบ A นะคะ รวบ A เสร็จแล้ว โซ่หนึ่งเราพลิกกลับ เราจะได้แล้วค่ะ หมวกแก๊ปนี่นะคะ นี่นะคะ เราจะเก็บริมค่ะ เก็บริมวนรอบนะคะ โดยการถักย้อนหลังค่ะ นี่นะคะ เป็นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วแทนที่เราจะถัก X ไปด้านซ้าย เราถักวนกลับมาด้านขวา เบี่ยงมาแบบนี้นะคะ เบี่ยง ขึ้นมาสองห่วงแล้วก็รวบค่ะ ลงไปทุกหลักนะคะ ไม่ต้องดึงตึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแก๊ปเรามันจะโค้ง แทงลงไปทุกหลักค่ะ ขึ้นมามีสองแล้วรวบ นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนรอบจน มันกลับไปชนกันที่โซ่ตอนที่เราเริ่มค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นตัวโซ่ เราแทงด้านล่างนะคะ แทงด้านล่างตัวโซ่ เนี่ยค่ะ แทงล่างนะคะ โซ่มันจะอยู่ด้านบน ค่ะ ถักแบบนี้วนรอบนะคะ จนงานกลับมา ปิดที่ตรงนี้ค่ะ ตอนถักวนหลังลูกโซ่นะคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราแทงลงไปตรงนี้ งัดขึ้นมาสอง แล้วเราก็ถัก นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีลูกโซ่อยู่ ถักวนไปนะคะ ตรงลูกโซ่เราก็จะได้ลายสองชั้นซ้อนกัน ข้างบนเนี่ยเป็นโซ่ ข้างล่างก็เป็นรอยหยักนะคะ เราจะถัก X ย้อนหลังมานะคะ จนมันมาชนใส่ตรงจุดที่เราเริ่มต้น นี่นะคะ ตรงนี้จุดที่เราเริ่มต้น เราก็ถัก X ย้อนหลังอันสุดท้าย นี่นะคะ ตัดไหมค่ะ แล้วเราก็ดึงตรงนี้ จัดงานตรงนี้ให้ลายมันต่อกัน นี่นะคะ เก็บซ่อนปลายไหม ตรงที่ลายเบี่ยงนี้นะคะ เราก็แทงเข้าไปตรงกลางของลายตรงนี้เพื่อให้ลายมันเชื่อม หลังจากนั้นก็เก็บเศษซ่อนข้างในค่ะ เก็บซ่อนไปตามลายนะคะ ดันไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนหลังเพื่อล็อกไหม หมวกแก๊ปใบนี้ใช้ไหมไม่ถึง200กรัมนะคะ ใช้ประมาณ150กรัม เราก็จะได้หมวกแก๊ปลาย X ค่ะ หมวกใบนี้ถักจาก X ทั้งใบนะคะ ถ้าใครต้องการให้รอบศีรษะใหญ่กว่านี้นะคะ ตอนที่เพิ่มแถวของพี่แถวที่6เนี่ยพี่ถัก 3xV คุณก็เพิ่มอีกแถวหนึ่งเป็น 4xV นะคะ แล้วมันจะได้ตัวจำนวนห่วงทั้งหมดเพิ่มขึ้นมา ของพี่ตรงนี้มันได้6นิ้วครึ่งนะคะ ก็ใส่พอดีพอดีศีรษะของผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นของเด็กก็ลดลงตามส่วนนะคะ ที่มีแนะนำไว้ข้างใน เสร็จแล้วค่ะ หมวกแก๊ปสีแดง ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ